ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกคนพักเที่ยงครับ ตอนนี้ก็พักเที่ยงกำลังรอทำกับข้าวอยู่
ใส่มะนาว
ครับมาดูสามหนุ่มครับทำกับข้าว
น้ำปลาแดก
วันนี้มาสี่คนครับ
โอ้โหโอ้โหน้ำ
ให้
แล้วเขาน้ำเข้าอยู่
เพื่อนๆไปช่วยงานพี่ชายอยู่ครับ
ของหมูป่า
มาดูครับกับข้าวครับมีตำมะละกอ ยังไม่ได้ตำ ไพ่สิตำมันนี่นะ ไอเท <laughs> ไพ่ตำไอเทมาตำ
นี่นะ แบบนี้
เป็นยอกยอกแล้วก็แล้วแหละ
เนาะ
หาปลาทุกก็
โอ้ เนาะอย่าเพิ่งต่ำแม้
ใส่เครื่อง
ใส่เห็นยังใส่
ใส่ปลาไปยืนเลยยกยก
ใส่ นี่ครับ ปลา พอดีเมื่อวานครับกลับบ้านไปก็ปักเบ็ดไว้แล้วก็
แต่นาวหม้อมาพร้อม
ได้ปลาดุก สองตัวปลาเข็งหนึ่งตัวเนี่ยเป็นปลาดุกนานะครับ
โอ้มีเนื้อ ผม
ปลาดุกนา
กินต้องตกทำยังไงก็ย่าอะไร
ครับ
อ่าได้เห็น นอนกับนอนก็เลี้ยง
เที่ยงแล้วพัก งานวันนี้ก็ได้พอ ประมาณครับ อากาศร้อนมากครับเมื่อเช้าขึ้นไลฟ์สดดู โทรศัพท์ร้อนครับขึ้นไม่ได้ขึ้นไปแป๊บเดียวจอดับ เนี่ย ตัวนี้จะทำเป็นที่จอดรถ มาด้านหลังจะเป็นห้องน้ำครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ก็จะก่อเหมือนกันกับบ้าน ใหญ่เลยนะครับจะก่อเหมือนกันกับ หลังใหญ่เลย ครับเพราะว่ามันจะ เอาดินมาลงครับ กันดิน แล้วก็จะใส่เหล็กด้านในอย่างนี้นะครับ ก่อเสร็จแล้วปูนแข็งเราก็ เทปูนลงด้านในเหมือนเดิมครับตัวนี้มันจะเป็น จะอัดดินเข้ามาอีก ตอนนี้ก็รอพักผ่อนนะครับรอกินข้าวอยู่ ให้น้องๆเพื่อนๆเขาทำข้าวกับข้าว เดี๋ยวปูนที่เหลือก็มาช่วงตอนบ่ายทำต่อ ปูนนี้มันไม่ค่อยแข็งไวครับ มันไม่ใช่ปูนเทโครง ก่อฉาบนี้มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่มันต้องใช้เวลาครับ ใจร้อนแล้วครับ มะละกอก็ตำแล้ว แล้วให้ดังอยู่ในผมไปดังอยู่ในเดสนั่นละใครดังนี่
อ่าให้เรียก ต้องใส่น้ำเลี้ยงสุก้ไป
โอ ทางใต้เอาไฟเผาเนาะทางเทิงเอาแดด แน่นอน
เคยกินข้าว ทำประเทศกินข้าวเลย
ส้มกันเลย
ตา ใช้เกลือมั้ง สั่งไว้
ใช่ใช่เอาในนานี่กระดูก
อืม ใช่เอาอยู่ในสา ปลาดุกนะ
น้ำท่วมมันโอ้มัน
มันบ่ออกมันมีแต่สีเข้าแล้ว โอ้ยปลาคอนะฮะ บอลปวามปวามอยู่ เมื่อคืนนี้ก็ได้ปลาคอได้ตัวหนึ่ง สำเขียนนี่แหละ
มันคือน้อยเห็นมันมันนี่
จับ น้อยน้อยไป
<laughs> ปลาช่อนครับ เมื่อคืนปักเบ็ดไว้ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวกับปลาดุกหนึ่งตัว
โอ้ย เหลือรถที่มัน
แล้วก็ตัวใหญ่นั่นคือได้ก่อนแล้วครับ
ต้มแบบ เกลือมันยังอะไรที่มัน คือเมื่อ
รออยู่
ห้าบาทเนี่ยแก่
ทำอะไรฮะ ทำอะไร ดื้อนะเรานะฮะต้องใช้เจ้าหนูครับหนูที่อยู่แถวนี้หมาพวกนี้มันชอบเขี่ยครับ เดี๋ยวเอาปูนหมดเดี๋ยวก็รื้อออกพวกนี้จะเก็บออกไว้ด้านนอกหมดเลยครับเดี๋ยวจะอัดดินเข้ามาใหม่ ไม่กล้าขึ้นครับไม่กล้าขึ้นหน้าต่าง กลัวจะคุมไม่ไหว หน้าต่างมันสูงเมตรห้าสิบ จากพื้นขึ้นไปมันก็เกือบ เกือบสี่เมตรครับ จากตรงนี้ขึ้นไปเห็นไหมครับจากตรงที่เททับหลังไว้นี่ ขึ้นไปอีกเมตรห้าสิบเรา เอื้อมไม่ถึงครับ ขึ้นนั่งร้านก็มันไม่ แน่นหนา เราเอาดินเข้าก่อนครับเดี๋ยวขึ้นขอบหน้าต่างขึ้นหน้าต่าง เอามั่นใจเลยครับเอาชัวร์เลย ไม่อยาก ให้มันพลาดถ้าพลาดมันหล่นลงมาแตกแล้วบาทละเก้าสิบพันกว่าบาทนู่นนะ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ขอจบคลิปแค่นี้ครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ